ปัจจุบันนะคะอย่างที่เราทราบกันว่ามีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการสื่อสารต่างๆเป็นจำนวนมากแต่ในขณะเดียวกันค่ะมันก็เป็นดาบสองคมค่ะเพราะว่าก็มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการกระทำความผิดด้วยเช่นกันโดยเฉพาะการกระทำความผิดต่อเด็กๆนะคะ และกลุ่มเยาวชนซึ่งเป็นกลุ่มที่ประสบการณ์ยังน้อยค่ะสามารถถูกล่อลวงและตกเป็นเหยื่อต่อผู้กระทำความผิดได้โดยง่ายนอกจากนี้นะคะการกระทำความผิดโดยอาศัยเทคโนโลยีเนี่ยหรือว่าบนโลกออนไลน์เนี่ยสามารถทำได้แบบไร้พรมแดนทำให้ผู้ปกครองเนี่ย ชี้แนะกับน้องๆเด็กๆเยาวชนได้ยากขึ้นค่ะ ซึ่งร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะมีสาระสำคัญเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมความผิดเกี่ยวกับเพศและความผิดต่อเสรีภาพโดยเพิ่มเติมฐานความผิดในประมวลอาญาไว้5ประเภทดังนี้ค่ะ ประเภทแรกนะคะเป็นการล่อลวงเด็กเพื่อวัตถุประสงค์ทางเพศค่ะต้องระวังจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะซึ่ง หากเป็นการกระทำผ่านอุปกรณ์โทรคมนาคมหรือระบบคอมพิวเตอร์หรือเรียกง่ายๆนะคะว่ากระทำความผิดผ่านโลกออนไลน์เนี่ยก็จะเพิ่มโทษแก่ผู้กระทำผิดขึ้นอีก1ใน3ของโทษที่กฎหมายกำหนดค่ะ เรื่องที่2นะคะการพูดคุยเรื่องเพศที่ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนค่ะเพื่อการอนาจารหรือเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศไม่ว่าจะด้วยการแสดงออกทางวาจาลายลักษณ์อักษรภาพเสียงหรือด้วยวิธีการอื่นใดนะคะอันนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปีและปรับไม่เกิน 40,000 บาทค่ะแต่ว่าหากกระทำแก่เด็กที่อายุยังไม่ถึง15ก็จะต้องระวังโทษหนักขึ้นค่ะจำคุกไม่เกิน3ปีและปรับไม่เกิน 60,000 บาทค่ะแต่หากกระทำผ่านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือกระทำบนโลกออนไลน์นะคะก็จะเพิ่มโทษขึ้นเป็น1ใน3ของเพิ่มโทษขึ้น1ใน3ของที่กฎหมายกำหนดค่ะ ประเด็นที่3ค่ะการแบล็กเมล์ทางเพศค่ะเช่นการข่มขู่ว่าจะเผยแพร่ข่มขู่ว่าจะเผยแพร่นะคะหรือส่งต่อข้อความภาพหรือเสียงที่บันทึกเพื่อการอนาจารหรือแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศหรือเราเรียกง่ายๆกันว่าการแอบถ่ายนี่แหละค่ะต้องระวังโทษจำคุกไม่ตั้งแต่1ถึง10ปีและปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาทค่ะ ประเด็นที่4ค่ะการติดตามคุกคามนะคะไม่ว่าจะด้วยทางตรงหรือทางอ้อมโดยที่ทำให้ผู้ถูกติดตามหวาดกลัวหรือเดือดร้อนนะคะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะแต่ว่าหากทำผ่านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือว่าโลกออนไลน์นะคะก็จะมีการเพิ่มโทษให้หนักขึ้นค่ะเป็นจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ ประเด็นที่5ค่ะคือการกลั่นแกล้งออนไลน์หรือว่าไซเบอร์บูลลี่การบูลลี่กันในโลกออนไลน์ตอนนี้มีมาตรการแล้วค่ะเช่นการกลั่นแกล้งการรังแกข่มเหงหรือกระทำการใดๆผ่านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ทำให้ได้รับความอับอายนะคะหรือว่าผลกระทบทางกายผลกระทบทางจิตใจ และเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เสรีภาพ ชื่อเสียง ทรัพย์สิน หรือสิทธิอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ